สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมมา P P T M Gamer อีกแล้วนะครับ ก็มีคนขอว่าจะให้เล่น Stand Off นะครับ ผมยังไม่ได้ cast นะครับ ก็มา cast เกมนี้ให้ดูก่อนนะครับ เพื่อจะมีโอกาสให้เล่นเดี๋ยว cast ให้ดูนะครับ Stand Off นะครับ ส่วนเอ่อไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผม cast ให้นะครับ Stand Off นะครับ ก็คน เจ แอล สาม เจ สาม แอล สาม เขาบอกมานะครับ โอเค วันนี้เรามาเล่น crisis Action ก่อนหรือว่า Crisis นั่นเอง นั่นไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ นะไอสัตว์ตัวตัวมันเก่งแค่ไหน เอ้า มันเตะ แต่ดีก็ไปก็ไป เข้าไม่ได้ไอสัตว์ อะไรวะ ไหนดิ อันนี้แมว เอ้ย อันนี้ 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 อันไหนดีวะ อ่า คลิกจอยเลย สุ่มมาสุ่ม โอ้ย ก็ได้วะ มา That's great มาครับ ก็มีเวลาว่างเดี๋ยวผม cast ให้ดูนะครับ Stand Up เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส นะฮะ อย่างหนึ่งนะครับ ก็ น่าสนุกเหมือนกันนะแหละ เอ้า ไอสัตว์ ยังไม่ทำเหี้ยอะไรสไน มาแต่ไกลเลย ไอ้หำ ไอสัตว์มาดิ ไหนวะ เนี่ยไม่ชอบลั่นมาปืน เฮ้ยสไน อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้า เฮ้ย ขึ้นไปยังไงเนี่ย
ช่วยทำให้ผมเป็นผู้ชายที่น่าอิจฉาที่สุดในเฟิร์สไทยแลนด์ได้ไหมครับ
เฮ้ย ไอสัตว์ออกออก อือหือ ไม่ไหวสไน กูใช้ เค บี แซด ไอสัตว์ ไม่ชอบเล่นด่านเนี่ยมันส่องเยอะนะครับ อ่ะ ไปเล่นแบบ ตัวแบบยังไงอ่ะ ตัวตัวเลยอ่ะ มาเราสร้างเองครับ สร้างเองกันดีกว่า เป็นอย่างนี้ นี่ ปึ๊บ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  เดี๋ยวเรา เอ่อ เริ่ม มีคนเข้าไหมเนี่ย ช่างแม่ง ไม่สร้างหรอก พี่จอยแม่ง ได้แล้วครับ อ่ะ มา เล่นก็เล่น นี่ผ่านไปสองนาทีเกือบสามนาทียังไม่ได้เล่นนะ อุ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้ อ๋อ อันนี้เป็นด่านซอมบี้นะฮะ อุ้ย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 โหด โอ้ยโหด มีดาบซะ ดาบแม่งโหด สู้ซอมบี้ไม่ได้ เย้ เอ้ย ไม่เอาไม่ชอบเล่นด่านซอมบี้ อ่ะเดี๋ยวตัดคลิปตอนที่ได้เล่นแบบมากันอีกรอบนะครับ มากัน ก็เรา ready นะให้เขา ready โอเค เป็นลุมลุมไอ้เหี้ย ไม่ใช้อะไรก็ได้ใช่ไหม มากันเลย ดูโชว์กากให้ดูนะ ปืนลั่น เฮ้ยนี่วะ อุ้ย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  กูยังต้องเหี้ยอะไรเลย มึงอะไรล่ะ มันดองไปแล้วเพื่อน อย่าไปยุ่งกับมัน ไปเถอะวิ่งกัน วิ่งกันนะ เดี๋ยวแม่งมา เดี๋ยวแม่งฟื้น infinity เราจะรอตรงนี้ซุ่ม ซุ่มครับซุ่ม เอ้าไอ้สัตว์แย่งกูคิวเฉย หวย เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ โอ้โห น่าใช้น่าใช้ โอ้โหแม่ง เอาเหรอ อะ กูโหดนะมึง กูโหดนะมึง ทีวีแซดดีกว่าว่ะกูถนัดทีวีแซด อุ้ย โอ้โห กูกำลังไปเอาปืน เออเพื่อนข้ามเลย อย่างนั้นแหละ ดีมาก กูจะได้ไป วิ่งไปไปไป ก็ขอโทษนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้อัพคลิปนะฮะเพราะว่าไม่มีเวลานะครับว่า น้องครอบครองแท็บเล็ตนะครับ อุ้ย ต้องไปได้เฮีย มา มาเพื่อน ไอ้เหี้ยทำไมเพื่อนแม่งเท่กว่าพวกเราเลยวะ เพื่อนแม่งเท่กว่าพวกเราเยอะเลย เอาวะ เออฆ่ามันเลย ดีดี เอาพิมพ์กัน Good friend ดีเพื่อน เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ไอ้สัตว์เล่นทีเผลอ กูยังไม่พร้อมเลย กูยังไม่พร้อมเลย ไอ้สัตว์มึงให้กูเอาจริงนะ เอาจริงของผมก็คือยังไงรู้ไหม ยิงมั่วนะเนี่ย ยิงมั่วนะเนี่ย อุ้ย อุ้ย โอ้โหนะเดียวจ่อ เฮ้ยเพื่อนจัดมันหน่อยดิ จัดมันดิ จัดมัน จัดมัน เออ ดีเพื่อน อุ้ย ยิงมายังไง ยิงมายังไงอ่ะ ยิงมายังไง ตัว ปืนยิงยากเลยอ่ะ อู้ เอ เอ็ม จี อาร์ ปืนโหดเลย คือล็อกอินมามันก็ได้เลยนะครับ อาร์ค เนี่ย วันเดียวเองอะ เพื่ออะไรไม่รู้ โอ้โห เฮ้ย ปืนแรงว่ะสไนโดมันมาหน่อยดิ อยากได้ อยากได้ อยากใช้สไนเนี่ย อยากใช้สไน อยากใช้สไน คือไม่อยากซื้อเปลืองตังค์ โดเพื่อนเล่นนะ โดเพื่อนเล่นเนี่ย ประเสริฐสุดแล้ว โอ้ มึงเอาไง มึงเอายังไง โอ้โห มันตายกูก็ตาย Reloading อืม Ryan the hole มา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  ยังไงล่ะ เป็นไร ลองใช้อาร์ครับ เด้งชิบหายบอกเลย เนี่ย เหี้ย กูเด้ง แห้งมึง เดี๋ยวลองใช้สไนอยากใช้ เฮ้ย มันนำแล้วว่ะ กูโดนนำ กูโดนนำ สไนว่ะ เฮ้ย เอส เอ็ม จี เก้าศูนย์ กูตาย ตาย โอ้ ปืนโกงก็เปืนเหมือนกูอะ อาร์ค โอ้โห โอ้โห ล็อก อืม เลือดจะหมด อย่า อย่าซ่ากับพี่ พี่บอกให้น้อง โอ้เด้งชิบหาย เห็นไหม คือพยายามกดให้มันลงครับ แต่มันเด้งไม่โดนเลย ถึงโดนก็เล็งที่หัว ต้องเล็งที่หัว จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บาย